สีเหลืองครับ
มันขึ้นทางนี้
เหลือง เหลือง
บิ๊กมันขึ้นทางนี้ บิ๊กก็จะตาม
สีดำ สีดำครับ ดำ สีดำอยู่ไหนครับ ดำ ดูดีๆ ดำ ดำ หยิบใส่เลยนี่น้ำตาล
เดี๋ยวพี่ก็ตาม
นี่น้ำตาล
ไหนคะนั่นไงนะ
ดำ ดำ นี่เขียว ดำ
ไม่ค่ะ
ดำ
นี้
ดำ
ไม่บายบายบายดู
สีม่วง สีม่วง
นะคะ
สีน้ำ นั่น สีน้ำตาล สีน้ำตาลครับ สีน้ำตาล
ใหญ่ ใหญ่
<laughs> แขนสั้น
คนนู้นมันตี
สีชมพู
โดโด
สีขาว สีขาว ฟังดีๆ สีขาวครับ สีขาว ขาว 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 อันนี้สีฟ้า อันนี้สีฟ้า สีขาว ขาว
บีด้า
อันนี้สีส้ม
บีดื้อ
ค่ะ สีขาว ใหญ่ทบทวนใหม่นะ สีฟ้า สีส้ม สีแดง สีเขียว
เนกัสออกมา
สีขาว เดี๋ยว
นี่จัดการกัน
ใหญ่บอกสีฟ้า
โอ๊ยนี่จัดการ
หยิบเลย หยิบครับ
ชอบ แค่
ใหญ่บอกสีเขียว เขียวครับ เขียว สีส้ม ส้ม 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 สีขาว ขาว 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 อันนี้สีอะไรคะ
เอาความ
แดง เก่งมาก อันนี้สีอะไรคะ แดง โอ้โห